สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แน่นอนครับ เห็นเป็นกล่องแบบนี้ก็ต้องเป็นคลิปแกะกล่องแน่นอนนะครับ โดยของที่ผมสั่งมาอยู่ในกล่องนี้จะเป็นโทรศัพท์ iPhone 8 เป็นตัว 8 ธรรมดา ไม่ใช่ 8 plus ราคา 5,537 บาทนะครับ สีชมพู ความจุ 64 จิก ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สอบถามกันเข้ามาว่า iPhone 8 ใน Shopee ดีไหม ลองสั่งมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ถ้าถามผมผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าดีไหม ผมก็เลยลองสั่งมาให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวกล่องพัสดุค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันต้องกล่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ อ๋อ ฝั่งนี้ มีบอกให้ถ่ายวิดีโอตอนแกะไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันของหายแล้วก็ ป้องกันของเสียหายด้วย จริงๆการห่อถือว่าดีมากนะครับ การขนส่งก็ดีนะครับ ตัวกล่องไม่มีบุบเลย คือกล่องใหญ่จริงครับ แต่ว่าข้างในไม่มีบับเบิ้ลเลย น่าจะใส่มาให้เต็มกล่องสักหน่อยนะครับ นี่ครับก็ได้มาแล้ว เหมือนจะแถมเคสให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอแกะเทปตรงนี้ก่อนครับ แถมเคสใสตรงรุ่นให้1อันเป็นแบบนิ่มนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฟิล์มกันรอย ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะครับ ดูเหมือนจะเป็นฟิล์มใสนะครับเนี่ย หรือว่าไม่มีฟิล์มขอแกะดูก่อน มีไหมเนี่ยทำไมดึงไม่ออก โอเคเป็นฟิล์มใสนะครับ ก็มีแต่ฟิล์มนะครับตัวอุปกรณ์ในการติดไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นใบส่งของนะครับ ราคาจริง 5,900 ผมใช้ส่วนลด Shopee ใช้เยอะมากเลยนะครับ เลยได้มาราคา 5,500 นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องที่ทำขึ้นมาใหม่รู้สึกเหมือนจะเป็นกระดาษแข็งธรรมดาด้วยนะครับด้านหลังกล่องตรงนี้ไม่มีอะไรเขียนไว้เลย มีแต่สติกเกอร์ที่ด้านล่างแปะไว้นิดเดียว เดี๋ยวเรามาเปิดดูของข้างในกันครับ ในซองนี้น่าจะมีเข็มจิ้มถาดซิมกับคู่มือ2แผ่นเหมือนเดิม แต่คู่มือคราวนี้เหมือนดูดีอยู่นะครับ เป็นปริ้นแบบสีด้วยครับคู่มือ มาถึงพระเอกของเราครับตัวเครื่อง iPhone 8 ตัวด้านหลังจะเป็นกระจกนะครับ แล้วเราต้องหาดูรอยร้าวก่อนว่ามีไหม โอเคด้านหลังตัวกระจกไม่มีรอยร้าวนะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับก็มีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยววางตัวเครื่องไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องสักนิดนะครับ ก็จะมีแถมสาย Lightning ให้1เส้นนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์1อัน ก็น่าจะเป็นของเทียบนะครับ ส่วนทางด้านหูฟังไม่มีแถมมาให้ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ ก็มาเปิดเครื่องเลยครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย กดปิดไปก่อนแล้วกัน ผมมีความรู้สึกว่าจอจะเป็นเหมือนจอแท้เลยครับทัชสกรีนอย่างลื่นเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันว่าจะใช่เครื่องศูนย์ไทยหรือเปล่า เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ชื่อรุ่น iPhone 8 iOS 15.2 ความจุ 64 จิกก็ได้ตามที่เราสั่งมาเลยนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาลองสแกนนิ้วกัน ก็จะเป็นสแกนนิ้วรุ่นท้ายๆแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ต่อจากนี้คือ iPhone X หรือ iPhone 10 จะไม่มีสแกนนิ้วบนปุ่มโฮมแล้ว โอเค สแกนนิ้วใช้ได้นะครับ ต่อไปลองกล้องครับ กล้องหลังไม่มัวนะครับ โฟกัสได้ อันนี้ครับ โฟกัสได้ กล้องหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างต่อไปเดี๋ยวมาทดลองใส่ซิมโทรเข้าโทรออกกันดูครับ iPhone 8 รู้สึกว่า iPhone 8 ยังรองรับแค่สัญญาณ 4G ยังไม่รองรับ 5G นะครับ เดี๋ยวรอให้ค้นหาสัญญาณสักครู่ครับ สัญญาณมาแล้วลองโทรดูครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้นะครับ แต่เหมือนลำโพงทำไมดังแปลกๆ ลำโพงมันดังหรือเปล่าครับเนี่ย ลำโพงข้างล่างเหมือนไม่ดังเลย ดังแต่ลำโพงด้านบน เดี๋ยวผมขอลองเสียงลำโพงเลยแล้วกันนะครับ ก็ลองเสียงจาก เสียงเรียกเข้านะครับ อยู่ไหนล่ะ เป็นภาษาอังกฤษเลยหาไม่เจอเลย โอเค เจอแล้ว นะครับ ลำโพง ด้านล่างดังแต่เสียงเบามาก เดี๋ยวผมจะต้องคุยกับทางร้านนะครับ เรื่องลำโพงที่มันไม่ดัง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู มาเช็คสุขภาพแบตเตอรี่ครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ สุขภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ 90% ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ ยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ แล้วมาดูกันต่อเลยครับว่าตัวหน้าจอจะมีโหมด Two Tone หรือเปล่านะครับ โอเค มีโหมด Two Tone ให้มานะครับ คือจริงๆต้องบอกว่ายังมีการชาร์จไร้สายอีกอย่างนะครับ พอดีผมไม่มีแท่นชาร์จไร้สายก็เลย ไม่ได้ลองชาร์จให้ดูว่ายังชาร์จไร้สายได้อยู่หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ